อ่ะมึงได้โฟกูมึงฟังเอาไว้ไอ้สัตว์ฮะ เยี่ยอ่า พูดว่าโปเตโต้บอกมึงนี่แหละความหมายมันสงสัยว่าน่าจะหนามากพวกปึกเลยอยากมาขายกันกว่าจะเข้าหัวเหมือนกระสุนพวกมึงก็งงไปหลายวันกะโหลกถูกผ่ากะลาถูกเจาะฟ้าฟาดมึงศูนย์ชิบหายพันให้ลูกเป่าพัดลมไปแต่ยังไม่ทำให้หายร้อนค่าเพื่อนฟ้องนายกูจับมึงไปขายน้องกวนตีนมึงเจอตีน ถีบหงายท้องก้าวขาเข้าเตะหน้าหนุมานกันโดดเข้าไปถวายช้อนแล้วตักให้แดกมันเย็นตาโฟเด็ดหัวมึงลงในหม้อไฟ เปิดหลอดโฟให้แมงเม่าเห็นสิ่งล่อใจเกิดมาเป็นมึงมันผิดไปหมดแหละไม่ว่าข้อใดเสนอหน้ามากูด่าแม่งหมดไม่สนว่าแม่งเป็นพ่อใครผงชูรสหกสิบห่อเลยทำให้ความอร่อยมันแรงมันจะไม่เจ็บไปได้ยังไงในเมื่อพึ่งจะต่อยกำแพงขว้างหมัดไปอัดท้องกดมึงย้อนมากล่อยฟันแมงมีแต่ความกากเท่านั้นแหละสัตว์ที่คนอย่างกูจะปล่อยมันแซงแล้วกูก็หวังสว่างประทีปจะเก็บศพในห้องทันเพลงกูผลิตเป็นจำนวนมากส่ง เอ็ม ซี ออกไปช่องวันสตรีอ้าปากค้างเห็นเหล็กสังเกตมีเด็กที่จ้องฟันหยุดยั้งความโง่ในหัวมึงไหลกูฟาดให้ปกไปป้องกันและนี่ก็สองพันกว่าและอีกเกือบสี่ก็หกพันถอนงอกบนหัวพ่อมึงให้หมดเหลือไว้แต่เส้นที่ดกดำงอคงแบกถังไปหาพระไตรปิฎกทำกูเหยียบถนนจนกลายเป็นหลุมมันลมเหมือนช้างที่ตกมันแวะแดกน้ำสักสองแก้วแล้วค่อยมาต่อในสามยกแยกทางไปขึ้นเขามือถือสากหลังหามคกผู้พันเขียวมีตำแหน่งยำเป็นเขียงไม่ต้องถามยศพวกมึงก็เป็นแค่วัชพืชที่ขึ้นมาทำสนามโลก บอกว่าบังใครคือของบางคมกำลังไปพลังไฟพลังลมกูทำมึงหมดกำลังใจเป่าหัวมึงเข้าวิธีกระสุนกูสั่งสมุนระวังไพรผลถล่มให้กลายเป็นเข็มปักหัวมึงเหมือนกระสังได้เอาเหล็กลงเตาไปเลยไอสัตว์เวลาหล่อมาถึงแล้วถ้าไม่ใช่ลาวมึงห้ามพลาดมึงอาจไม่คาดไปถึงแค้ว มึงอาจไม่คาดไปถึงแค้วเพราะว่าคำกูคมมากมึงฟังก็บาดสลึงแล้วตาขวากระตุกเป็นเซนนั่นหมายความว่าความตายมาถึงแล้วเมียมึงหึงแล้วกูพูดแต่คำที่ตรงใจเวลากูแลบกูไม่ต้องคิดแค่ปล่อยสัมผัสมันลงไปไม่สนว่ามึงเป็นน้ำดินเพชรหินหรือว่าลมไฟอยากเจออินเตอร์ในต่างประเทศสึกได้แค่กระท่อมมาชมใบข่วย ข่วยข่วยข่วย ข่วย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  ข่วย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  ข่วย ข่วย